สวัสดีครับ ผมทวีไกรคุปต์เป็นบุตรของนายแสวงกับนางทุเรียนไกรคุปต์สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนอำนวยศิลป์ จากนั้นศึกษาต่อระดับปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้านชีวิตคู่สมรสกับนางสิริบังออนไกรคุปต์อดีตผู้พิพากษาสมทบ โดยมีบุตรธิดาด้วยกัน2คนคือนายศรีหเดชไกรคุปต์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางตะโนด และนางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรี4สมัย ก่อนจะหันหน้าเข้าสู่เส้นทางการเมืองทวีเข้นประกอบธุรกิจโรงงานเสาเข็มที่จังหวัดนครปฐม ส่วนการทำงานการเมืองนั้นทวีเริ่มด้วยการเป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานครในปีพุทธศักราช 2518 ขณะอายุ 36 ปีในสมัยธรรมนูญเทียนเงินโดยเขาลงเลือกตั้งในนามพรรคประชาธิปัตย์ต่อมาทวีตัดสินใจกลับบ้านเกิดราชบุรีและลงรับสมัครเลือกตั้งสสจังหวัดราชบุรีและได้รับเลือกตั้งครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2522 ในนามพรรคสยามประชาธิปไตย จากนั้นเขาได้รับเลือกเป็นสสราชบุรีเรื่อยมาต่อเนื่องกัน7สมัยจนถึงปีพุทธศักราช 2539 แต่เปลี่ยนสังกัดพรรคหลายครั้งคือพรรคชาติไทย พุทธศักราช 2526 พรรคกิจสังคม พุทธศักราช 2529 และ 2531 พรรคความหวังใหม่ พุทธศักราช 2535 และประชาธิปัตย์ พุทธศักราช 2538 และ 2539 สวนการเลือกตั้งในปีพุทธศักราช 2544 ได้ลงสมัครในนามพรรคไทยรักไทย แต่แพ้ให้กับนางประไพพันธ์เสียงประเสริฐจากพรรคประชาธิปัตย์จึงวางมือและให้บุตรสาวปารีณาลงสมัครรับเลือกตั้งแทนจุดสูงสุดในชีวิตการเมืองของทวีไกรคุปต์คือเคยได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ในรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์เมื่อปีพุทธศักราช 2524 และเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในรัฐบาลชวนหลีกภัยเมื่อปีพุทธศักราช 2535 และในขณะนี้ผมได้เสียชีวิตไปแล้ว ผมจึงขออโหสิกรรมกับทุกๆท่านที่ผมเคยล่วงเกินด้วยทางกายทางวาจาทางใจและขอให้ทุกๆท่านอโหสิกรรมกับกระผมด้วย ขอบพระคุณอย่างสุดซึ้ง